สวัสดีครับนายยุทธภูมิครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งเสื้อแจ็คเก็ต สีเขียว คล้ายๆลายทหารครับ มาดูตัวอย่างคือแบบนี้ สั่งในแอป TikTok นะครับ ที่แรกผมคิดว่าสั่งส่งมาแต่ประเทศไทย ที่ไหนได้สั่งส่งมาแต่ประเทศจีน ดู คือตัวอย่างที่ผมดูเสื้อนะ ผมสั่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แบบนี้เลยที่ผมก็ทำการเก็บเงินปลายทาง สั่งตั้งแต่วันที่ 7 มกราต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้มาวันนี้ คือวันที่ 15 มกราก็ทางพี่คนส่งก็โทรมาบอกผมว่ามีของมาส่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปรับเอง ผมสั่งมาในตัวนี้ก็คือหนึ่งไม่ใช่หนึ่งตัวนะครับ 475 บาท คือปัดไปเลย 476 บาท ไปรับเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าจะตรงปกหรือเปล่า เกือบ 500 อ่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับผมเดี๋ยวถอยหลังนิดนึงนะโอ้นี่เป็นการให้คะแนนของ TikTok นะครับ ดูดิเนี่ยตัวเบลเลอร์ผมคิดว่าแต่มันเล็กนะมันพับมาแบบนี้เห็นไหมพอออกมานั่นแหละใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ เป็นถุงซิปอย่างดีอ่ะใหญ่เลย ดูไซส์ XL XL ใหญ่มาก จะลองแกะใส่ดู น่าเป็นของมือหนึ่งนะ สีเขียวแก่ ทหารอเมริกาเปล่า กระดุมใส่ไปก่อน ไว้คุมไง <laughs> ต้องใส่รองเท้าไงจ้าบไหม เพื่อนๆว่าคุ้มไหม กระดุมโอเคอยู่นะ เดี๋ยวดูด้านหลัง โอเค มีกระเป๋าใช้งานได้จริงเลยนะ สองข้าง ก็ตัวนี้ เสื้อ ข้างบน มีกระดานบ่าอะไรที่ใส่ บ่าด้วย นี่ แบรนด์เขา <laughs> โอเคครับ สำหรับ สั่งแจ็คเก็ตจากประเทศจีน 8 วัน ค่าใช้จ่ายประมาณ 476 บาท ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณครับที่ดูวิดีโอนี้จนจบครับผม ขอบคุณครับ